วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมหารือ การปรับปรุงภูมิทัศน์การเพิ่มพื้นที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด ร่วมกับทีม UDDC และนายทัชพล สุนทราจารย์ โดยมีนายเรืองรัตน์ รัตนภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมปัทมานนท์ชั้นสอง สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ที่ที่ทำการของตำรวจภูธรร้อยเอ็ดอยู่เดิม ซึ่งในอนาคตเรามีแผนชัดเจนที่จะให้ทางตำรวจเนี่ย ย้ายสถานที่ออกไปทั้งหมด มติที่จะเกิดขึ้นในครั้งหน้า ซึ่งคน ทั้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้มันเกิดขึ้นให้เร็วที่สุด ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะครับ แต่เรามีความตั้งใจอย่างนั้น เนื่องจากเพราะว่ามันจะต้องไปอาศัย ความร่วมมือจากกรมราชทัณฑ์ เนื่องจากว่าถ้าเขาไม่คืนที่ให้โครงการนี้ก็จะเดินหน้าไม่ได้ แต่ถ้าคืนให้แล้วตำรวจไม่ไปก็จะเป็นปัญหาอีกอันหนึ่ง แต่เชื่อว่าเมื่อโครงการนี้มันเป็นการประโยชน์ที่ได้ประโยชน์ทุกฝ่ายไม่มีใครเสียประโยชน์เลย โดยเฉพาะยิ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดจะได้ประโยชน์สูงสุด พี่น้องประชาชนได้สูงสุด ส่วนราชการก็ไม่ได้เสียประโยชน์อะไร